สวัสดีค่ะ เอ๋เวลคัมค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะจำกันได้ไหมคะ
วันนี้นะคะเราจะพาแม่เอ๋เวลคัมนะคะมา Make Over หลังจากที่ได้รับการผ่าตัดแล้ว โอ้โห นี่ขนาดว่าห่างหายจากการแต่งหน้าหลายเดือน ตอนนี้จัดเต็มมาก
สองสาม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสาวสอง On Tour เฮ้ยทำไมวันนี้เรามาสีเขียวจังเลยฟิล์ม
วันนี้เป็นนางในวรรณคดีนี่
นางตานีหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ นางสวยนางงาม
เฮ้ยนี่มันช่ออะไรอ่ะ
ดอก มีผู้ชายให้เธอหรือเปล่า
ฉันอุ้มดอกกุหลาบฟิล์มต้องอุ้มดอกดอกทองหรือเปล่าหล่อนลืมดอกทองหรือเปล่า
ไม่ ฉัน ฉันน่ะจะต้องอุ้มดอกไม้จันทร์
เอาไม่ใช่
เพราะเพราะว่าฉันเป็นสัญลักษณ์ความตาย
ไม่ใช่ วันนี้เรามา on tour กัน แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็น
ค่ะ
on tour แบบ exclusive
โอ้เทปนี้พิเศษแล้วก็ตื้นตันใจมากเลย
ใช
ถ้าใครเคยดูรายการเรื่องเล่าสาวสองเจอกับเทปหลายๆแขกรับเชิญ
่ อืม หลายๆคนเลย
ใช่นะคะแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่เราอยากจะเชิญกลับมาเขาเรียกว่ากลับเข้าอ้อมอกอ้อมใจเราอ่านะคะ
อ่า เพราะว่า อย่างย่าแมวเราก็มีแวะไปหา
ใช
พาพี่ปอยแวะไปหาย่าแมวแล้ว
่ ใช่ค่ะซึ่งเทปนี้ต้องบอกว่ามียอดวิวทะลุหนึ่งล้านวิว
หนึ่งล้านวิว
โอ้โห
เราจะบอกว่ากำลังใจตอนนี้กับช่วงที่เราสัมภาษณ์เมื่อหลายเดือนที่แล้วต่างกันมาก
ใช่ พูดง่ายๆคือว่า she come back
ใช่
สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองและจะมาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนอีกด้วยนะคะ
ใช่ อืมที่กำลังรับชมอยู่นะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาแขกรับเชิญคนนี้มา
ใช่ ค่ะ
Make Over จะบอกก่อนว่าแขกรับเชิญคนนี้รักสวยรักงามมาก
อ่า ใช่แล้วเห็นว่าสวยขึ้นด้วยรายการเรื่องเล่าสาวสอง On Tour เวลา Make Over ใครเนี่ย
เราจะต้องประกบ
ใช่ประกบแบบเป็น mentor เลยแล้วก็ต้องแบบต้องเป๊ะเลยเออ
อ่า นะคะ Make Over วันนี้ของเราเราจะมาในคอนเซปต์นางมัทนพาธา
ค่ะ ใช่ซึ่งเป็นนางในวรรณคดีไทยนะคะที่เกี่ยวกับดอกกุหลาบ
อ่า
อ่ะมุมมองของหมวยเนี่ยหมวยคิดว่าดอกกุหลาบสื่อถึงอะไรบ้าง
ทำไมฉันเกลียดจังเลยอ่ะ
ทำไม
ไม่ดอกกุหลาบมันทำให้ฉันชอกช้ำน้ำใจมาก
เพราะว่ามันมีหนามเนี่ยเนาะใช่ไหมเอาเหรอ
ไม่ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม ดอกกุหลาบอ่ะ เป็นดอกคือเป็นดอกไม้ช่อแรก ที่ฉันซื้อให้ผู้ชายคนที่ฉันแอบรัก
อ๋อ
เมื่อช่วงมัธยม แล้วยังไงรู้ไหม ฉันเอาไปให้ชีวันวาเลนไทน์คือเพื่อนเขาอ่ะหลอเขาทำยังไงรู้ไหม
ค่ะ เออ อ่า
เขาบอกว่าไม่เอาอ่ะ ไม่เอา แล้วเขาก็ยื่นให้ฉันคืนอ่ะ
ก็คืออับอายมาก
ฉันก็เลยเกลียดดอกกุหลาบ
แต่
มาตั้งแต่ ตอนนั้นเป็นต้นมา มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันเจ็บช้ำอะแต่ถามว่าชอบไหมชอบกลิ่นชอบสีชอบอะไรเงี้ยชอบแต่แบบความรู้สึกอะ
อืม เออ จุกจุกอืม
เออมันจุกน้อยมากเลยนะที่จะเห็นหมวยแบบถ่ายรูปแบบ alert กับดอกกุหลาบไม่
อ่า
ส่วนมากจะเป็นดอกอื่น
เออ
โดยเฉพาะดอกทองดอกทอง
<laughs> แต่วันนี้ฟิล์มแต่งหน้าเสร็จแล้ว
อ่า
หมวยยังไม่แต่งหน้าและยังไม่ได้เจอแขกรับเชิญเลย
ช่วงที่รอแขกรับเชิญเดินทางมานะคะเดี๋ยวหมวยขอไป Make Over ให้สวยก่อน
ค่ะ
แล้วช่วงเนี้ยสภาพหนังหน้าแบบไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ฉันแปลกใจอย่างหนึ่งทำไมช่วงนี้ผิวหน้าหมวยแย่ลงเยอะเลยนะ
ก็ไม่ได้นอนอ่ะไม่หลับไม่นอนอ่ะฟิล์มว่างานเยอะแล้วหมวยไม่ได้ทำงานในกรุงเทพนะทำงานต่างจังหวัดและแอนตากแดดด้วยอืม
ต่างจังหวัดอืม ใช่ ดังนั้นวันนี้เนี่ยมีเซรั่มตัวหนึ่งหมวยที่ฉันอยากจะแนะนำเลยมันเข้ากับธีมในถ่ายแบบในวันนี้ของเรา
คือธีมกุหลาบ
คือทีมนางมัทนพาธาแต่วันนี้ฉันได้นำเซรั่มตัวหนึ่งจะมาปอนวิบัติผิวหน้าของหมวยให้ดูแลดูกระจ่างใสและดูสวยขึ้นกับนี่เซรั่มมัทนา
ดูขวดก่อน
ขวดหรูหรามากดูสวยงามมาก packaging น่าใช้ที่สุดเลยนะคะ
อื
ตัวเซรั่มเนี่ยเทียบเท่ากับ
ม
counter brand เลยใช้แค่หนึ่งหยดทั่วหน้าก็สามารถที่สวยได้แล้วเพราะว่าเซรั่มมัทนาเนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดสิบเก้าสารสกัดประกอบไปด้วยกุหลาบห้าสายพันธุ์ที่จะดูแลบำรุงผิวฟื้นฟูให้จากผิวที่แพ้ง่ายดีขึ้นและแข็งแรงขึ้นนอกจากนี้ยังเติมความยืดหยุ่นให้กับผิวลดความอ่อนเยาว์ของผิวหน้าให้นานขึ้นลดอายุผิวทำให้ผิวดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นด้วยกุหลาบห้าสายพันธุ์มีอะไรบ้างรู้ไหมหมวย
อืม อ่ะ อืม
มีกุหลาบออร์แกนิกกุหลาบเทือกเขาแอลป์สเต็มเซลล์จากรกกุหลาบกุหลาบจากกุหลาบมอนและน้ำมัน organic rose hip
โอ้น่าชุ่มชื้นมากฉันเป็นหนึ่งคนนะที่แบบไม่ชอบกลิ่นกุหลาบแบบกลิ่นกุหลาบแบบแรงๆอ่ะมันเคยซื้อครีมตัวหนึ่งมาแล้วแบบได้ทิ้งอ่ะคือครีมทามือซึ่งแบบกลิ่นกุหลาบมันแรงมาก
อ่า อืม เป็นกลิ่นสังเคราะห์แต่อันนี้เป็นกลิ่นธรรมชาติ
ใช่ อ๋อเป็นกลิ่นธรรมชาติเลย
ใช่ และนอกจากนี้ยังมีดอกบัวด้วยนะมีดอกบัวถึงสองสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นดอกบัวสีน้ำเงินศักดิ์สิทธิ์หรือดอกบัวหลวงของไทยด้วยที่จะช่วยลดความมันของผิวพร้อมลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย
ขอทาตอนนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้กระจะเยอะ
เออแล้วหมวยมีรอยแดงรอยดำตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการไปลดโอกาสการเกิดรอยแดงรอยดำและทำให้ผิวกระจ่างใสแลดูธรรมชาติขึ้นด้วยเนี่ยสำคัญเลยนอกจากนี้ยังมีการเติมความชุ่มชื่นด้วย
อืม
hyaluronic acid ถึงแปดชนิดเลยนะคะมี alpha arbutin แล้วก็มี organic glycerin นะคะมีสารสกัดที่เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวช่วยวิตามิน บี สาม อีกด้วย
ฉ่ำเลยอ่ะ
นี ฉ่ำวาว
มันฉ่ำแล้วมันตึงอ่ะเอ่อ
ใช เป็นการปฏิบัติผิวเหมือนเราเข้าสปาเลย
เราจะบอกว่าการใช้เซรั่มอ่ะเราต้องใช้เซรั่มทำไมเราต้องใช้ครีมการที่เราใช้เซรั่มบำรุงก่อนที่จะใช้ครีมเพื่อปรับสภาพผิวเนี่ยมันจะช่วยให้หนึ่งเลยคือบำรุงได้ลึกกว่าสองจะทำให้คุณภาพของครีมหรือว่าโลชั่นที่เราทาเข้าไปที่หน้าเนี่ยได้ประสิทธิภาพดีมากขึ้น
ใช่ ใช่ คือเป็นการเปิดรูขุมขนแล้วก็เป็นการเปิดรับสารสกัดต่างๆเป็นตัวนำและนอกจากนี้ยังเป็นการปิดด้วยปิดทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับด้วยกลิ่นหอมจากธรรมชาติซึ่งอยากจะบอกว่าคุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับ
อืม
counter brand เลยแต่ราคาช่วงนี้โปรโมชั่นเพียงสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทเองเหรอ
ใช่
ไหนดูก่อนกี่ มิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร
ใช่
ขวดใหญ่มาก
ขวดใหญ่มากและใช้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะ
ค่ะ
จากเมื่อกี้อ่ะเอาความจริงเราเราต้องถามช่างเพราะว่าจากเมื่อกี้ก่อนที่จะทาเซรั่มเป็นยังไง
ผิวแห้งใช่พอลงแล้วแบบผิวแบบชุ่มฉ่ำ
เออ
ดูเราลองพื้นง่ายไหม
ใช่
อ่ะลอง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 พื้นดูมันง่ายขึ้นไหม
อันนี้แบบว่า
จะแต่งหน้ามันเนียนเลยจากที่แบบเมื่อกี้ที่หน้าแบบหยาบกร้านมากนะคะ
ตบ
เออตอนนี้คือเนียนเลยเรียบเนียนเลยสวยเลย
แต่ช่วงนี้ฟิล์มเขาก็สวยขึ้นนะไปทำอะไรมาวะ
นี่ไงเซรั่มมัทนาเป็นความลับของน้องฟิล์มเพราะน้องฟิล์มเคยใส่ชุดมัทนาพาทานะ
เออฟิล์มชุดประจำชาติของฟิล์มก็เป็นชุดมัทน่พาธา
เออ ใช ใช่ ใส่กระบะกุหลาบแล้วก็ไป representing Thailand นะหมวยรู้ไหมว่าดอกกุหลาบอะมีหลายสีนะเอ
อืม
อคือเป็นตัวแทนของหลากหลายความหมาย
อ่ะ
อย่างเช่นดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรัก
นี่แหละดอกกุหลาบสีแดงนี่แหละที่ฉันซื้อให้ผู้ชายวันวาเลนไทน์อ่ะ
ใช่เป็นดอกกุหลาบสีที่ฮิตที่สุด
ฉันไม่ชอบอ่ะ
จะเป็นสีที่ฮิตที่สุดแล้วก็เป็นสีที่ผู้หญิงซื้อให้ผู้ชายและผู้ชายซื้อให้ผู้หญิงมากที่สุดแต่ถ้าเป็นแบบในแนวนุ่มนวลอย่างฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็จะเป็นกุหลาบสีขาว เพราะว่าเป็นกุหลาบแห่งความบริสุทธิ์
แล้วของฉันอะกุหลาบสีอะไรกุหลาบสีทอง
หมวยต้อง หมวยต้อง ไม่หมวยต้องเป็นสีรุ้ง
ทำไมต้องเป็นสีรุ้ง
เพราะเพราะว่าหมวยมีชีวิตมีหลากหลายไงสมัยนี้ปัจจุบันทำเป็นสีรุ้งได้นะเพราะว่าเขาจะเอาดอกกุหลาบมาดูดสีใช่ดอกกุหลาบสีที่เหมาะกับหมวยน่าจะเป็นสีรุ้งเป็นตัวแทนของ
อืม เอามาดูดสีเอามาดูดสี
แอล จี บี ที ด้วยอะ
อ่า
เป็นตัวแทน แอล จี บี ที แล้วก็หมวยเนี่ยเป็นคนที่มีชีวิตหลากหลายวันหนึ่งอยากจะล้านลาก็ล้านลาวันหนึ่งอยากจะเศร้าก็เศร้าวันหนึ่งอยากจะสดใสก็สดใสอะถามหมวยหมวยชอบดอกกุหลาบสีอะไรมากที่สุด
กุหลาบสีขาวมันดูโรแมนติกแล้วมันดูเป็นแบบเฮ้ยฉันเหมือนเขาเอามาบูชาพระเหมือนฉันเป็นพระอ่ะอ่ะเหมือนเราเป็นคนสำคัญเหมือนเราสูงค่าประดุจเหมือน่เราเป็นแม่ชีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ท่านเออเอา ค่ะ ใช เออแต่ของฉันเนี่ยฉันจะชอบดอกกุหลาบสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีประจำชีวิตแล้วสีเหลืองส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้แบบเยี่ยมคนป่วยหรืออะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยฉันป่วย
อืม มีอะไรบ้างที่มึงไม่เกี่ยวกับสีเหลืองกูถามมึงดิฟิล์ม
คืออยากจะบอกว่าเคยชอบดอกกุหลาบสีขาวแต่สีขาวอะสำหรับฟิล์มฟิล์มว่าดอกกุหลาบสีขาวมันจืดไปเข้าใจไหม
แต่มันดูแพงนะมึง
แต่ดอกกุหลาบสีเหลืองอะหายากกว่าสีขาวแล้วเป็นดอกกุหลาบที่หาไม่ค่อยได้
มันเหมือนดอกไม้ปลอมไหมเหมือนกุหลาบปลอมไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน อ่ะหล่อนคิดยังไงกับที่สาวประเภทสองโดนเปรียบเหมือนเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบพลาสติก
เชิดฉันบอกว่าเลยว่าเชิด
อ่ะ เออ
รู้ไหมต้นทุนการทำดอกไม้พลาสติกอ่ะกว่าจะผลิตออกมา ต้องมีอะไร ต้องมีโรงงาน
ใช่
ไม่ได้เหมือนดอกไม้ทั่วไปที่อยู่ที่ไหนดอกกุหลาบ
ใช่ ใช่ ก็ขึ้นมา
ก็ขึ้นมาได้ กุหลาบพลาสติกหนึ่งเลยต้องมีโรงงานสองต้องมีวัสดุ
แล้วอยากจะบอกว่ากุหลาบพลาสติกเนี่ยสวยมากนะ
เออ สวยไม่มีวันเหี่ยววันเฉา
สวยมาก ไม่มีวันเหี่ยวไม่มีวันเฉาแล้ว
และและเดี๋ยวนี้ดอกไม้ปลอมอ่ะเขาใส่กลิ่นได
ได้้ก็นั้น
หอมเหมือนกัน
ดังนั้นก็เหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เอเวลคัมค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ จำกันได้ไหมคะ
โอ้โหแม่
แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
คิดถึงคิดถึง
สวัสดีค่ะ
คิดถึงมาก
ะ ก็ยังบอกว่ายังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แม่บอกว่าอยากมา
ค่ะ
เพราะว่าหมวยทักหาแม่ตลอดเลยว่าแม่เป็นไงบ้าง
ค่ะ
แผลหายดียังติดตามตั้งแต่ช่วงที่แม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลก็
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมคะ
เดือนกว่าๆนิดนึงค่ะ
ประมาณเดือนกว่าๆนิดนึง แต่อยากมารายการเรา ฟิล์มจำได้ไหมช่วงที่เราไปสัมภาษณ์ คุณแม่ก็ยังแบบ อ่ะหนูพูดตรงๆสภาพจิตใจแม่ก็ยังแบบค่อนข้างแย่แต่ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะมาก
สู้ใช่ใช่
เมามงเมามอยเลยได้สนุกเลย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้หมวยฟิล์มเต็มแล้ว แม่จะไม่เต็มไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะพาแม่เอ๋เวลคัมนะคะมา make over หลังจากที่ได้รับการผ่าตัดแล้ว
เออ
อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่ว่าหมวยกับฟิล์มคือ
ค่ะ
จะ
ดีใจ
ทำให้เต็มที่แล้วกันวันนี้ทำให้เต็มที่ให้คุณแม่สวยที่สุดเท่าที่พวกเราสองคนจะทำได้แล้วกันนะคะ
อ่า ใช่ ใช่ช่วงที่ไปถ่ายทำตีแผ่เรื่องราวเรื่องศัลยกรรม
ค่ะ
ของแม่คนดูใน YouTube ล้านหนึ่งเลยนะแม่
ดูอยู่ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเราก็แอบดูเรื่อยๆ <chuckles> แอบดูเรื่อยๆค่ะ
ใช่ แล้วก็อยู่ในเพจคนก็ดูเยอะ หนูจะบอกว่าแขกรับเชิญทุกคน คนที่ยังอยู่กรุงเทพย่าแมวเนาะที่เราไปถ่ายทำก็มีไปหา แล้วก็จะมีแม่เอ๋ที่เราอยากไปหามาก ด้วยตอนนั้นคุณแม่ก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าอาการหนักมาก
อาการหนัก อาการยังหนักอยู่ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะว่ามันน่ากลัวอยู่ตอนนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อันนี้โทษนะคะแม่แม่บอกว่าเดือนกว่าก่อนหน้านี้หมวยจำได้ว่าแม่ที่แม่เปิดให้ดูคือจะเป็นรูเนาะบริเวณใบหน้าจุดเก่าคือจะเป็นรู
คือคือตรงนั้นไม่มีเนื้อเลย จะเป็นผังผืดที่รัดหมด แล้วก็ดึงตาหมดแล้วก็ตรงคอก็ดึงขึ้นหมด
ค่ะเป็น
มันก็จะอยู่ตรงที่มันไม่มีเนื้อ มันจะเป็นผังผืด ย่นย่นยุยี่
แล้วตอนนี้ก็ใช้เนื้อบริเวณจุดไหนคะเห็นบอกว่าได้ได้ใช้เนื้อจุดอื่น
คือก่อนที่จะได้รับการผ่าตัดเราก็ไปที่โรงพยาบาล แต่ตอนนั้นท้อนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ท้อ ท้อเพราะว่าหมอบอกทำยากมาก ทำไม่ได้ แล้วเราไม่ได้เป็นหมอเดียว
ค่ะ
คือที่โรงพยาบาลจะมีหมอแผนกโสตนาสิก แผนกหูคอจมูกปาก แผนกตาอีกต่างหาก
คือต้องมาร่วมมือกัน
ค่ะ
ทุกฝ่ายต้องมาร่วมมือกัน แล้วเราไปแผนกตาทำไม่ได้ แล้วเราไปแผนกศัลยกรรมพลาสติกหมอบอกทำไม่ได้ เริ่มท้อแล้ว จนหมอที่ดูแลเราคือเดี๋ยวเขาบอกนิดนึงนะคะคืออาจารย์แพทย์ศิรินยาแล้วก็อาจารย์สุภกิจที่ดูแลผ่าตัดเขาก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ คืออยากทำให้พูดง่ายๆ
คืออยากทำให้อยากจะช่วยเหลืออยากจะให้พี่เอหายนึกออกไหมคะ
คืออยากทำให้ ถึงจะทำยากแต่ก็จะทำให้
ใช่ค่ะแล้วก็คือเขาก็จะบอกตลอดว่ามันอันตรายนะมันเสี่ยงนะอะไรอย่างเงี้ยต้องยอมรับถ้าตรงไหนมันทำไม่ได้เราบอกหมอว่าถ้ามันสุดวิสัยเรื่องเส้นต่อประสาทถ้ามันสุดวิสัยทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำขอแค่มันดีกว่าเก่าถึงเราจะยิ้มไม่ได้เหมือนเดิมก็ขอให้มันดีขึ้นกว่าเก่า
ค่ะ แต่หมวยดูตอนเนี้ย <laughs> คือดีขึ้นมาก มากถึงไม่เต็มร้อย แต่จะบอกได้เลยว่าดีขึ้นแบบดีขึ้นเยอะมาก
คือ
ก่อนจะผ่าตัดหมอต้องเช็คร่างกายทุกอย่างเลยไม่ใช่แบบมีเงินแล้วผ่าได้
ค่ะ ค่ะ หนูเห็น
ร่างกายทุกอย่างต้องพร้อมคือจริงๆแล้วหมอ plan plan ไว้ว่าต้องรักษาตัวหนึ่งเดือนแต่จริงๆแล้วเราฟื้นตัวเร็วเพราะเราไม่มีโรคอะไรเลยฟื้นตัวเร็วมากสิบกว่าวันเอง
ค่ะ
สิบกว่าวันก็ได้ออกแต่ก็คือเป็นการที่ผ่าตัดใหญ่ทั้งหมดสิบสองชั่วโมงนานมาก้
โอ
ผ่าตั้งแต่แปดโมงเช้าจนออกไปทีมืดแล้วหมอวิ่งกันวุ่นกันทั้งตึกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีนักศึกษาแพทย์อีกประมาณเกือบร้อยคนอาจารย์หมอยี่สิบคนจากหลายโรงพยาบาลเพราะว่ามันนอกทฤษฎีหมอบอกว่านอกทฤษฎีหมายถึงว่าไม่เคยเจอเคสนี้
ค่ะ
เคสนี้ที่ที่ร้ายแรงขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่เคยเจอเคสนี้มันยาก
อ๋อ
จากนั้นก็คือฟื้นเสร็จปุ๊บก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู คือช่วงนั้นมันทรมานทรมานเหมือนเราเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่แต่เรายังไม่รู้อะไรเลยอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อย่างเดียวแต่การฟื้นตัวเร็วและมีกำลังใจที่สู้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 เราก็ได้ไปอยู่ห้องพิเศษมันก็มีเครื่องช่วยหายใจมีท่อฉี่มีนู่นนี่ทุกอย่างมันเป็นการที่ผ่าตัดใหญ่ที่สุดในชีวิต
คือไม่คิดว่าชีวิตไม่ไม่เคยคิดว่าชีวิตเราเกิดมาจะแบบได้มา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รับการรักษาอะไรแบบนี้ คุณแม่โทษนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เนื้อที่นำมาแปะบริเวณใบหน้าใหม่ตรงเนี้ยจากรอยที่มันย่นๆคือเป็นเนื้อบริเวณตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะ เนื้อบริเวณแขนคือก่อนที่จะผ่าตัดเลยแต่หมอเขาต้องการวางแผนก่อนแล้วเรียกเราไปประชุมด้วย
ค่ะ
นะคะวางแผนจะเอาตรงนี้ตรงแขนหรือตรงหน้าอกตอนแรกจะเอาตรงหน้าอกแต่ถ้าแซะไปแล้วจะเจอถุงนม
ค่ะ อ๋
ก็เลยไม่เอา
อ๋อ
อ
ถ้าเราเอาตรงขาตัดเนื้อขาไปขาเราใหญ่ หน้าเราจะบวมฉะนั้นคือตรงนี้ดีสุดตรงเนื้อแขน
ค่ะ
ฉะนั้นแขนมีเส้นเอ็นเส้นเลือดใหญ่เขาต้องเอามาใส่ตรงคอด้วย
คือไม่ใช่แค่เอาผิวหนังอย่างเดียวแต่เอามาทั้งเส้นเลือดทั้งหมดเลยเพื่อให้เนื้อมันไม่ตายแล้ว
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะถ้าเนื้อมันตายแล้วเนื้อมันก็ไม่ทำงานต้องเอาเนื้อที่มีชีวิตแล้วเอาเส้นเลือดมาต่อต่อต่อกันอันนี้ก็คือต้องใส่ถุงมือเพราะว่าจริงๆแล้วมันหายแล้วดีขึ้นแล้วก่อนที่จะมาก็คือมันดีขึ้นแล้ว
นิดนึงพอค่ะแม่นิดนึงพอค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะคือหมอตัดตรงนี้กล้ามเนื้อทุกอย่างเลยตัดตรงนี้แล้วคือเอามาเย็บใส่ตรงนี้เป็นชิ้นใหญ่ตรงนี้ค่ะนะคะฉะนั้นตรงนี้มีแต่กระดูก
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นหนังตรงนี้เอาตรงไหนเอาตรงขา
ค่ะ อันนี้หนังหนังตรงขาคือคือ
นี่นะคะ เฉือนหนังตรงขาเพื่อที่มาใส่ตรงนี้
เพื่อมา
อืมมามาคลุมเอาไว้เพราะไม่
เอามา
คลุมเอาไว้แล้วก็ทำการเย็บ
งั้นมันจะเป็นกระดูก
พูดง่ายๆคือใช้กล้ามเนื้อบริเวณช่วงแขนมาแปะที่หน้า
รวมถึงหนัง
ใช่ค่ะ
และรวม
ด้วยหนังด้วย
รวมถึงหนังกล้ามเนื้อกับหนังแปะที่หน้าแล้วใช้ผิวหนังตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่มาใส่แขน
มาใส่แขน
แขนมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยน่าจะเป็นตลอดชีวิตเพราะว่ามันจะไม่ขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่าแต่เราก็ต้องทำใจเราเสียสละแขนตรงเนี้ยเพื่อว่าให้หน้าเรา
อืม สวยเนาะ
สวยขึ้นอะไรเงี้ยเสียสละแขนแต่ว่าตรงนี้มันจะบวมตรงนี้มันจะเล็กแต่เดี๋ยวแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดีขึ้นแต่คิดว่า
ค่ะ
มันก็คงอยู่สภาพอย่างเงี้ยแต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> นะคะส่วนเรื่องขามันก็อาจจะแผลเป็น
เราก็ใส่กระโปรงได้ใส่อะไรได้
ได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนเรื่องตากังวลสุดเพราะว่าเหมือนก็ต้องตะกิดไปเรื่อยเพราะว่าเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็ต้องไปเย็บขึ้นอีกแต่มันก็ดีกว่าเก่าเพราะแต่ก่อนมันปิ้นลงมาเยอะมาก
อ๋อใช่คือตอนนั้นตาคุณแม่จะเปิด
ค่ะ
หลับไม่ได้เลยหลับเปลี่ยนปุ๊บช่องโหว่อย่างนี้เลยตอนนี้ก็คือมันมันมันดีขึ้นนะ
ออกมาเลยค่ะ ค่ะ
ดี
ก็หลับตา
คะ
ขึ้นดีขึ้น
ได้
ฉะนั้นเวลาพูดตอนนี้มันก็เหมือนอะไรบากปากเบี้ยวๆอยู่หรือมันยังไม่คงที่ก็อีกสักสองสามเดือนมันอาจจะนิ่มลงหรือเงี้ยทุกอย่างมันต้องหกเดือนขึ้นไปแล้วค่ะแล้วก็ตรงบวมๆตรงนี้หมอก็จะเอาไขมันออกมันต้องไปโรงพยาบาลเรื่อยๆ
ค่ะ
มีคนที่ชมรายการให้กำลังใจคุณแม่เยอะมากเลย
เยอะมาก
ใช่ค่ะขอบ
เป็นยังไงเขา
เยอะมาก
ขอบพระคุณมาก
ไปที่ร้านคุณแม่แล้วก็ไปมีมีเข้าไปหา
ใช่ค่ะ มีก็คือเราเพิ่งทำงานได้ สี่ห้า วันเพิ่งทำงานก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ห้องมันก็เบื่อนึกออกไหมคะก็เลยแบบเข้าไปหาเพื่อนๆที่ทำงานอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะทำงานไม่เต็มที่มันก็จะมีปวดอะไรนู่นนี่นั่นแต่ก็คือมันก็มีกำลังใจเพราะว่าทุกคนก็จะให้กำลังใจตลอดแม้กระทั่งใน
อืม
Facebook แม้กระทั่งอะไร
ค่ะ
ต่างๆนานาเราเหมือนคนใกล้ตายอะไรเงี้ยแต่แบบ ฉันไม่ตายเธอต้องสู้ต้องต้องสู้อย่างนี้ตลอดเวลา
กระเทยต้องสู้เนอะแม่เนาะ
กระเทยต้องสู้และเชื่อไหมทั้งซีกเลยนะผ่าตัดทั้งซีกเลยนะเดินไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
แม้กระทั่งตาไว้ทั้งแขนข้างขวาหมดเลยกว่ามันจะเดินได้กว่าจะเข้าห้องน้ำได้กว่าจะมันทรมานแบบมันเจ็บมากร้องกรีดด้านโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อ๋อ
แต่ต้องบอกว่าแม่
ค่ะ
ความทรมาน
เข้มแข็งมากแล้วก็ผ่านตรงนี้มาได้เนาะ
<laughs>
คือหมวยกับฟิล์มตั้งใจมากว่าถ้าแม่เอ๋ออกจากโรงพยาบาลแม่เอ๋รักษาหน้าดีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเพิ่งเดือนกว่าๆเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
แต่ว่าแม่บอกว่ามาได้ไม่เป็นไรแม่อยากสวย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมวยกับฟิล์มก็เลยจะจัดเต็มให้แม่เขาเรียกว่าเป็นนางพญาดอกกุหลาบมัทนพาธาวัน
เออ
คืออย่างน้อยเราก็คิดว่าการที่มาออกรายการการที่อะไรเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจเหมือนคนที่กำลังท้อเหมือนคนที่แบบว่าจะไม่มี
นี้
ค่ะ
ไปทางไหนอะไรเงี้ยมาลองแต่งหน้าดีกว่าให้สวยดีกว่า
ให้สวยคือให้มีกำลังใจนะแม่เนาะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะมันอาจจะไม่เต็มที่แต่ขอเออให้มันดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องอายคนรอบข้างเวลาไปไหนอะไรเงี้ยค่ะนะ
อ่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติจากคุณแจ็คกี้
คะ
ค่ะแจ็คกี้เมคอัพ
แล้วแจ็คกี้ดูแล้วโอเคสู้สู้ไหม
โอเค
คุณแม่เขาสู้เราก็ต้องสู้เนาะยากนิดนึงนะคะเดี๋ยว
อาจจะยากนิดนึง <laughs>
<laughs>
เรามาดูกันว่าคุณแจ็คกี้จะเนรมิตให้คุณแม่เอ๋สวยได้ขนาดไหน
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันในใน อี พี เก่าแม่เอ๋เป็นคลิปเก่าแม่เอ๋ก็คือเป็นนางโชว์
ค่ะ
ก็มีการแต่งหน้าที่แบบจัดเต็มอย่างเงี้ยทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะแต่วันไหนที่ขึ้นแสดงบนเวทีหรือลูกค้าขออย่างเงี้ยก็จะต้องแต่งหน้า
ช่วงหนูเป็นนางโชว์เหมือนกัน everyday look วันไปทำบุญอะแต่งหน้าเกือบจะเป็นนางโชว์แล้วนะ
อืม ค่ะ <laughs>
มันติดเนาะ
ใช่แล้วก็คือ
เราติดแต่งหน้าเข้มอะ
แล้วเด็กเราก็จะบอกเด็กที่ร้านว่าเนี่ยคือจะต้องสอนตลอดเวลาเข้าประชุมอ่ะอย่าแต่งหน้าอ่อนอย่าแต่งหน้าคือจะบอกน้องตลอดเราเราเป็นคนแต่งหน้าแต่งหน้าเข้มตลอดเราจะได้น้องๆเขาจะได้รู้ว่าเออเป็นนางโชว์จะต้องแต่งหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม โอ้โห นี่ขนาดว่าห่างหายจากการแต่งหน้าหลายเดือน ตอนนี้จัดเต็มมาก ต้องขอบคุณช่างแจ็คกี้กับน้องมดด้วย
ค่ะดีใจมากค่ะ
ต้องบอกว่า
ที่เนรมิต
ตั้งแต่ผ่าตัดยังไม่เคยแต่งหน้าเต็มๆแบบนี้เลย
ไม่เคยเลย ที่แรกค่ะ
เมื่อวานยังคุยกันอยู่ว่าแม่ทำอะไรไม่ได้บ้าง เช่นติดขนตาปลอมได้ไหมอะไรได้ไหมแต่แม่บอกว่าติดแม่อยากติด
ใช่ค่ะ คือมาคือมารายการนี้แล้วคือต้องเต็มที่ค่ะนะคะต้อง
เอาเต็มที่ เออ
ค่ะ
ทำค่ะ
อื
ค่ะสวยมากเลย
ม อ่ะวันนี้มาคุณแม่พร้อมยังวันนี้เราจะมาถ่ายแบบเป็นมัทนพาธาเดี๋ยวเชิญแม่ตรงนี้ก่อน
อ่า สองสามแม่หมวยอีกนิดนึงครับชิดอีกนิดนึง สองสามสองสาม สาม อีกทีครับ พร้อมครับสองสาม
เย
อ่า
้ถ่ายเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างแม่เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะแต่ก็ต้องสู้นะคะเพราะว่าหลังจากที่เราได้ออกโรงพยาบาลแล้วก็พักฟื้นอีกเป็นเดือนนะคะไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะแต่ที่ต้องสู้เพราะว่าเรายังรักสวยรักงามอยู่นะ
อืม
ค่
คะ
ค่ะ
ะ
วันนี้คุณแม่ต้องดีใจนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มาร่วมถ่ายแบบกับผลิตภัณฑ์เซรั่มมัทนา
ค่ะ ใช
นะผ่ลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากดอกกุหลาบ
นะคะ ใช่ถึงห้าสายพันธุ์เลยที่สำคัญก็คือกลิ่นหอมและคุณภาพเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์
อืม ใช่ อืม
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้ลองใช้เซรั่มมัทนาในการแต่งก่อนแต่งหน้า
อันดับแรกคือกลิ่นหอมมากแล้วเมื่อกี้ช่างแต่งหน้าเอามาหยดติ้ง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 แล้วมีความรู้สึกว่าหอมเสร็จปุ๊บแล้วมันหน้ามันจะตึงแล้วมีความรู้สึกมันกระชับรูขุมขน
ใช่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  เหมือนมันซึมเร็วมากเลยเนาะแม่
ใช
ใช่ซึม
่
เนาะ
เร็วค่ะหลังจากนั้นก็คือรองพื้นแล้วแต่งหน้าแล้วคือมันแป้งจะติดปกติถ้าศัลยกรรมแป้งจะไม่ค่อยติดหน้าอยู่แล้ว
ใช
อืม จริ่งจริง
ใช
อันนี้
จริงจริง
่
แป้งซึมซับได้รวดเร็วแล้วก็แป้งอยู่ได้นานแล้วเดี๋ยวจากนี้นะคะเอกก็ขอเอากลับบ้านนะคะเพื่อที่
อันนี้เรื่องจริง
ค่ะ
ว่าจะเอาไปปรับสภาพผิวเพราะว่าหน้าที่เราผ่าตัดมันคนละสีกันเพราะว่าตรง
ค่ะ
อืม
นี้เป็นส่วนของแขนนะคะก็คิดว่ามัทนานี่จะช่วยปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสนะคะเพื่อให้ผิว
เออ
แล้วก็สองข้าง
เท่ากันนะคะ
ใช่
สองข้างสีผิวจะได้เท่ากัน
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะ
ใช่
ด้วย
ว่าตัวนี้นอกจากจะทำให้เราผิวกระชับเต่งตึงแล้วยังไปปรับสภาพผิวให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะคนที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องรอยสิวรอยดำหรือว่ากระฝ้าก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ด้วย
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้แม่เอ๋ ฝากถึงเพื่อนๆน้องๆหรือว่าพี่ๆที่ชมรายการอยู่ที่ประสบปัญหาในเรื่องของอาจจะเป็นใบหน้าหรือว่าทำศัลยกรรมผิดพลาดมา
ค่ะ ก็จะบอกว่านะคะ การศัลยกรรมเราไม่รู้ว่ามันจะพลาดตอนไหน หรือบางคนทำหมอเดียวกัน อีกคนทำดี อีกคนหนึ่งทำไม่ดี เราก็ไม่รู้ว่าจะพลาดตอนไหน ฉะนั้นถ้าพลาดไปแล้วขอแค่หนึ่งอย่าท้อ อย่าปิดตัวเอง คือเราต้องลุกขึ้นสู้ อย่าคิดว่ามันเป็นทางตัน อย่าคิดว่ามันแก้ไขไม่ได้ อย่าคิดว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว คือมันต้องหนึ่งคือกำลังใจก่อนอันดับแรก เราต้องมีกำลังใจแล้วเพื่อนๆรอบข้างให้กำลังใจ แล้วสองคือต้องไปปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลที่มีมาตรฐาน หรือที่คลินิกที่มีมาตรฐานในการในการทำ
อืม คือทำกับทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ผู้ที่เชี่ยวชาญใช่ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างคือต้องปลอดภัยนะคะเพราะว่าถ้าหน้าพังและหน้าพังและยับเยินแล้ว
อืม คืออย่าเห็นแก่ราคาถูกอ่า
<laughs> ใช่ถูกต้องค่ะ อย่าเห็นกันราคาถูก หรือบางทีหมออาจจะไม่ไม่ใช่หมอที่มีมาตรฐาน หรือยาที่มีมาตรฐานเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะ เราต้องเช็คให้ละเอียดก่อนที่จะทำ
เพราะว่าใบหน้าเรามีเพียงใบหน้าเดียว
อืม
ใช่ค่ะแล้วยังไงมันก็กลับมาไม่ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วค่ะนะคะ
นะคะเราต้องดูแล ค่ะ นะคะต้องดูแลอย่าลืมว่าปรึกษาหรือว่าทำศัลยกรรมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีใบรับรองแล้วก็เป็นแพทย์ที่ตรงกับสาขาที่เราจะทำศัลยกรรมตรงจุดนั้นนะคะถ้าจะแพทย์ที่ทำศัลยกรรมก็ต้องมีใบประกอบการแพทย์ที่ถูกต้องด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแม่เอ๋นะคะรวมถึงตัวฟิล์มเองแล้วก็หมวยนะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่ประสบปัญหาในเรื่องการทำศัลยกรรมพลาด
ใช่ทั้งบนใบหน้าแล้วก็ร่างกายด้วยรวมถึงคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตใน
อืม
ค่ะ
สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ดูแม่เอ๋เป็นกำลังใจแล้วก็ต่อสู้ต่อไปเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเซรั่มมัทนานะคะที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ Make Over ของแม่เอ๋เวลคัมวันนี้
ใช่แล้วก็ต้องขอขอบคุณแม่เอ๋ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ได้มาเนรมิตให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะก่อนจากไปวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์รายการเรื่องเล่าสาวสองให้พวกเราด้วย
ใช่นะคะสำหรับใครที่อยากจะให้เราไป on tour ที่ไหนทำกิจกรรมอะไรหรือว่ามา Make Over ใครสวยๆแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วหมดเวลาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเรื่องเล่าสาวสอง On Tour วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องเล่าสาวสอง On Tour สวัสดีค่ะ